อิงฟ้าไม่ขอทนออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่าหน้าสดเหมือนหอยแครงค่ะ อิงฟ้าไม่ขอทนออกมาเคลียร์ประเด็นหน้าสดตาเหมือนหอยแครงเอาละค่ะ ล่าสุดหลายคนอยากจะรู้ที่มาของด้อมแฟนคลับทำไมถึงชื่อว่าปลาสวาย ซึ่งงานนี้เองอิงฟ้าได้เผยที่มาว่า แฟนๆตั้งกันเองเกิดจากเวลาตนไปออกงานทุกครั้งคนจะแห่เข้ามาเหมือนปลาสวาย ที่แย่งกันกินขนมปัง มองขำๆชื่อก็เป็นเอกลักษณ์ดี และในภาพยนตร์เรื่องนี้สำหรับตัวเธอแล้ว เธอต้องแสดงบทบาทเป็นชาวสวนงาน ซึ่งงานนี้ก็มีเสียงแตกออกไปค่ะสำหรับบางคนก็ชมเธอว่าหน้าสดสวยมาก และบางคนก็แอบแซวเธอ เกี่ยวกับเรื่องดวงตาของเธอว่าเหมือนหอยแครง อิงฟ้าก็ตอบชัดๆว่า ก็ต้องยอมรับค่ะว่าตาเราทำมาและในเรื่องนี้ดราม่าค่อนข้างเยอะ และไม่ได้ห่วงสวยเลย เพราะอยากจะแสดงความสามารถให้ได้มากที่สุด ให้คนจำเราได้มากที่สุดและทิ้งท้ายประโยคเด็ดที่ว่า เพราะตานี่แหละทำให้หนูมีทุกวันนี้ค่ะ